ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะครับผมวันนี้อยู่เกม3-4นะฮะแต่ว่าช่วงแรกนะครับเป็น2ช่วงแล้วกันช่วงแรกเนี่ยเราจะโฟกัส หมานะครับช่วงหลังเนี่ยประมาณท้ายๆเกมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสคารามิตี้นะครับผม มาก็ประมาณนี้นะครับเป็นเกม 3-4 ต้นเกมเลยโอ้โหคารามิตี้โดนไปก่อนนะครับเจอแพนด้า ulti โอ้โหเรียบร้อยครับ ยังไงพีเดโดนใส่แพนด้าแพนด้าแพนด้ายังไงแพนด้างัดแล้ว stun โอ้โหโคตรแรงสวนตายไปครับผมยังไงหมากูอุ้ยเจอแพนด้า skill หนึ่งโอ้โหพ่นไฟไปตาย ลิง สุดท้าย เสร็จหมาหมดเลยนะครับมาได้ไป2ตัว ฟินกับนายฮากำลังมาเติมอันนี้ เกมนี้นะครับจะเหลือ7คนนะครับเป็น carry ทั้งทีมเลยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมีหมานะครับคาราเมตี้พีเดฝั่งขวาเนี่ยลิงฟิน แพนด้านะครับแล้วก็ ไนฮาวนะครับ carry 7ตัวนะครับศึกสงคราม carry เลยทีเดียวนะครับผม มีการติดต้องการฟิน สกอร์ตอนนี้ก็16-22ครับมา kill 8ตาย6 assist 3นะครับแต่ว่าบาแลกเนี่ยโดนไป1ทางนะฝ่ายตรงข้ามครับป้อมเดียวยังไม่เสียเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ครบทุกป้อมเลย เกมนี้ก็เสียเปรียบทางด้านจำนวนของฮีโร่นะครับ score kill นะครับแล้วก็บ้านก็เสียเปรียบ ไปดูว่าจะเป็นไงต่อครับผม นี่ โอ้โหนายฮาวได้ kill ไว้ครับพีเดตายคอมเมดี้ขังแล้วสู้มาไล ก่อนอื่นก็ส่ง replay นะครับส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมดี้ดีแมท9ตัวไว้ที่รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับ เอาหายแล้ว <laughs> หลายคนบอกว่าพี่เดี๋ยวนี้มีการตัดต่อหรออะไรเงี้ยก็คือไม่อยากจะคุยนิดนึงแล้วกัน <laughs> ก็แบบแอบซื้อคอร์สเรียนมา ใน YouTube ฟรีก็ บางเทคนิคก็จะมีให้ดูแต่ว่าซื้อคอร์สเนี่ยคอร์สเดียวแม่งจบ เขาแบบสอนตั้งแต่เบื้องต้นยันเอาไปใช้ในบางสถานการณ์อะไรเงี้ยยันจบไปเลยคอร์สเดียวคือจบไปเลยนะครับคอร์สหนึ่งก็ มันมีหลายหลายเกรดมากหลายแบบคอร์สผมซื้อก็ 2,000 นะครับแล้วก็ ซื้อเอฟเฟกต์อีก 3,000 โอ้เอฟเฟกต์ก็คือสมมติว่า อยากได้ ไฟฟ้า อยากได้ควันอยากได้อะไรอ่ะก็คือสามารถเสกได้หมดแต่ว่าอันนี้มันต้องไปซื้อแยกต่างหากซึ่งที่ซื้อมา 3,000 แม่งได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่ไฟแค่ควันแค่อะไรอย่างนี้ ใครพี่อยากได้น้ำแข็งดินน้ำลมไฟนะครับก็ <laughs> <laughs> ก็นะ ก็เก็บตังค์ซื้อก่อน ไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันนะ โอเคอะก็ไปดูบวกเกมต่อ เอ้ยโดนว่าเอาว่าคาราตี้ได้ไป2ครับว่าไงจังหวะนี้ฟินกดแยกล่างไปมาโดนหนีก่อน อ่ะเหลือไฟละตัวครับ เขาใครอยากได้อะไรเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกเราแบบรายเดือนได้ที่ใต้คลิปนะ สมทบทุนเดี๋ยวจะไปเรียนคาถาเพิ่ม <laughs> ได้อยู่จังหวะนี้ว่าไงฟิน ทีเดียวฟินเปิดดัด แจมแหมจะวิ่งให้คลิปตีตาย ก็ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับมันจะมีนี่อยู่ฮะลิงก์อยู่ มีตั้งแต่เดือนละ20 300 1,000นะครับเดือนละ20ก็ได้นะครับถ้าสมัครเดือนละ20 บาทเนี่ยจะเข้ากระเป๋าผมประมาณ15 บาทเอ้ยแม่งด่าอะไรกันเนี่ยไอ้โง่ทีมกูโหดเหมือนพีเดด่าฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่คารามิตี้เนี่ยทีมเรานะ บอกว่าพีเดควายยังปากดีเย็ดแม่มขยะเกมไอสัตว์แม่งโคตรโง่ <laughs> พีเดแม่งด่าฝ่ายตรงข้ามนะแต่ฝ่ายเราด่ากับด่าพีเดแบบว่าเอ้ยมึงกากไปปากดีใส่เขาทำไม โอ้พีเดสกอร์1-11 <laughs> ไอ้ห่า เจอแพนด้างัดมาแล้ว stun นะครับโอ้โหโคตรนิ่ม นี่พีเดหรือขนมปังครับนิ่มเหลือเกิน อ่ะสวย แลกไป1 กับ 2ตัวคุ้มครับ นี่แหละสาเหตุที่แพนด้าแก้ทางพีเดเนี่ย ทำไมใช่ไหมหลายคนแม่งบอกว่าเพราะว่าแพนด้า skill กายภาพไม่ใช่ตัวที่ skill กายภาพมีเยอะนะครับไนท์ฮาวก็ดีนะฮะหรือว่าลิงเองก็ skill กายภาพแต่ตัวที่แก้ทางพีเดที่ดีที่สุด ก็นั่นแหละนะครับแพนด้าเพราะว่า skill หนึ่งการตีมันเนี่ย เวลาพีเดกดตัวดำเนี่ยคือมันเอาได้อยู่หมัดเลยมัน ulti สวนมัน skill หนึ่งสวนพีเดไม่ได้ตีฮะเรียบร้อยเฮ้ยมา เฮ้ยคลามิตี้มาช่วย โอ้โหไม่รอดอยู่ดี เฮ้ยโอ้โหเจอไนฮาวดีนะที่มี ulti แยกล่างนะครับถ้าใส่เดี่ยวกับไนฮาวในหมอกเนี่ยบอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไนฮาวเนี่ยเล่นสายในตำนานนะครับเอลเดอร์คอนตันนูไฟเบดไฟแบนแต่ก่อนเขาเล่นสายนี้กัน ปัจจุบันก็คีทวิมเบดอะไรประมาณนี้ ไงพีเด <laughs> คิวตัวหนึ่งตาย12ไอ้ห่า มาดูว่าตอนนี้ carry ตัวไหนจะเถื่อนที่สุด <laughs> แม่งมีลิงโดดป่วนนะลิงออกของแก้ทางด้วยนะ ออกแบบว่าปลดอาวุธ ลิงยังไงจังหวะนี้กดเขียว นี่มียิงแสงรถเกราะ ลิงแม่งนี่ลิงแม่งปวดนี่ไงสตาร์ทไปครับยังไงหมาเอาลิงอยู่แล้วเรียบร้อยครับผมหมาได้คิวอยู่วะเฮ้ยฟินโอ้โหฟินยิงฟรีสปอร์ตยังไง แพนด้าสวยหมาได้2ครับ ต้นเกมหมาดุวะหมาดุว่าไงฟิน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 โอ้โห หมาจัดไป3ครับจังหวะนี้ ตอนนี้นายฮาวมาโอ้โหนายฮาวใส่ตำนาน พี่ได้บอกคุยอะไรล่ะเอ้ยนายฮาวโอ้โหปลดหนูเฮ้ยหมอกคอนตันโอ้โหเจอตันว่ะมา โอ้โหตายครับผม โอ้โหสายตำนานแม่งดุ <laughs> โดนคาราบิตี้ <laughs> skill แม่งแบบดึงดืบอ่ะดึงอ่ะจะตีปุ๊บดึงถอยกลับไปดึงถอยกลับไป พี่เดบอกไอ้แกจอย มาจ่อยวะจอจอจอยอจอย จอยเอกจอยจอยโทจอยจอยตีจอยจอยไม่ตะกวาจอยจอยโอเคจอย จอจานมีผ่านได้5เสียงมาวะ <laughs> ไก่เจ็กดิกใจมาจากโอ่ง ลืมละ <laughs> มัวแต่จ้องจะออกของแก้ทางกูเป็นไงล่ะไอ้พวกโง่พี่เดบอกว่ามัวแต่กลัวมันออกของแก้ทางมันอย่างเดียวเป็นไงแพ้เลยออกคงออกเขียวกันออกปลดอาวุธกันกลัวพีเด สุดท้าย <laughs> ไม่มีพิษสงเหี้ยอะไรเลยตอนนี้สกอร์29เท่าครับ ได้คืนไป2ป้อมแล้วครับกลางกับบน พีเดว่าความกลัวนี่กลัวแต่กู มันอาจจะเป็นแผนการจิตวิทยาก็ได้นะครับ ปั่นให้ฝั่งตรงข้ามเอามันก่อน <laughs> ให้ฝั่งตรงข้ามคิวมันก่อนเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรพอมันตาย skill หมดเพื่อนปุ๊บต่อเลย คารามิตี้เราตอนนี้ก็ kill 12ตาย9นะครับผม ตายกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่นี้ไง เหลือกัน3คนตอนนี้มาออกเป็นฮาร์นะครับดาบคู่นูโซนนะครับดูเลือดหมู นี่พ่นไฟไปหนึ่งที นี่ครับตันก่อนโอ้โหแพนด้ามีตัวทองแพนด้างัดมาแล้วอุ้ยตันเมา โอ้โหในฮาวโดนคารามิตี้ก่อนเลยครับไม่เอาหมา นี่โอ้โหฟินแยกล่างครับในฮาวแยกล่างมาที่ขังไว้สวย เก็บในฮาวไว้ได้ครับอ้าวฟินเจอหมากัดอีกแล้วอุ้ยแพนด้ายกช่วยยังไงกดแยกล่างหลบได้สวยตอนนี้ได้คิวแพนด้าครับฟินไม่รอดอ้าวเอาลิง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 โอ้โหลิงมีเขียวลิงมีเขียว วอนี้คารามิตี้จัดไป3ครับผม พี่ได้บอกไอ้โง่ คารามิตี้บอกกระจอก มีการซื้อเกิดจากลิงครับผม
Once you go blonde, you never go back.
อ้าวซื้อมาทำไม เนี่ย อ้าวซื้อไปบน พี่เดบอกหัวร้อนดิขำไม่รู้นะต้นเกมมันอาจจะด่ามาหรือไม่มีประเด็นอะไรมาไม่รู้นะเราไม่ได้ดูต้นเกมเพราะมันนานไป เอาลิงซื้อเกิดหนึ่งว่าจะมากันไปบนเฉย ซื้อไปลอยเหรอ เรียบร้อยครับ บารักกลางไม่น่าจะมีปัญหานะ น่าจะได้ ไหนพี่เดมึงตบลิงโชว์ทีดิ <laughs> นี่มีจอกกงจอกกล้อ มาแผ่นนี้ก็สามารถออกกระทาฟ้าได้นะจะมี3ร่างครับ จะมีร่างแสงอันนี้ก็มีไฟกับน้ำแข็งนะฮะ แต่ว่าปรับมาคนก็ไม่เล่นเล่นยากครับสองร่างยังเล่นยากเลย บางคนเห็นเล่นหมาไม่ใช้อันติเลยก็มีนะแบบไม่แยกร่างเลยอาจจะแยกยากรวมยากอะไรเงี้ยแต่มันเอามาแค่เล่นแบบเนี่ยเล่นแค่ skill stun พ่นไฟแค่เนี้ยมันก็ได้แล้วอ่ะมันก็พอได้อยู่เห็นไหม โอ้โหปลดอาวุธไปหนึ่งร่างครับ นี่รวมร่างปลดอาวุธก็หายเหรอ เอาลิงทำไรลิงลิงลิง เรียบร้อยเสร็จหมา เคลื่อนตีมันดีนะมันเอาไว้หลบสกิลได้ด้วยไง แพนด้าบอกไอ้โง่ปากอย่างดี <laughs> สับด่าตัวเองวะเนี่ยเอาโอ้ยโดนแล้ว เอาแพนด้าสตันนะครับโดดมานี่เอาฟินก่อนแต่ว่าฟินมีโทเค็นนะครับคนไฟสวนนะครับถอยมาก่อนนะครับ ยังไงเราจังว่าเอ้ย ยังไงแพนด้า โอ้โหสุดท้ายคาราตี้ไม่รอด เอาควิดนี่ไงเอาฟินดีกว่าสวย ใส่ไป2โอ้โหลิงมีเขียวว่ะ มีเขียววิทีเดียวไอ้เหี้ยรวมร่างก่อนเอานายฮาวนายฮาวว่าไง นายฮาวโอ้โหมาใส่เดียวกว่านายฮาว1 1 1 1 1 1โอ้โหแม่งเจอคอนตันไอสัตว์ เอา ลิงมาลิงมาว่ะ ลิงมานายฮาวนายฮาวไอ้เชี่ยนายฮาวเล่นเหลือ60ไอ้เชี่ยไม่วืดวืดโอ้โหวืด เจอปลดอาวุธ โดด โอ้โหตาย แม่งนายฮาวเล่นเหลือ60อ่ะ โอ้โหใส่ในตำนานซัดกันนายฮาวในหมอกสู้ไม่ได้จริงๆไอ้เชี่ยแม่งตีวืดวืดชิบหายเลยอ่ะ โอ้ลิงแม่งมาช่วยทันนะโอ้โหเมื่อกี้แม่งน่าได้2มาก แต่ว่าไม่ไหวจริงๆไอ้เชี่ยแม่งเจอสโมก ตีวืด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  บอกแล้วในฮาวสายนี้นะแบบซัดกันในหมอกแม่งสู้มันยาก มีซาเวทช่วยได้ปะเนี่ย <laughs> น่าจะได้นะจะเหมือนมิงโบไหม มาซื้อเกิดมานะครับ น่าจะไหวอยู่แล้วถ้าหมากันลิงเนี่ย ชิวๆไล่ได้อยู่แล้วครับ ออกอันนี้มานะฮะนั่นจะเป็นซาเวตหรือเปล่าครับทรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะไปไอเทมอะไรต่อ ไม่รู้ว่าซาเวตช่วยตีกันไอฮาวในหมอกได้ไหมแต่ถ้าวิงโบได้แน่ แต่น่าจะเหมือนกันนะจริงๆน่าจะได้เหมือนกันแหละ มีซาเวตตีในหมอกก็น่าจะโดน ตอนนี้พี่เดว่าไงครับพี่เด โอ้โหพี่เด115นะครับ <laughs> ยังคงรักษามาตรฐานมาได้เหมือนเดิม <laughs> เฮีย ไม่ได้คิวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ โดดไปก็คือทำ damage ใครแทบไม่ได้เลยอีพอโดดไปแพนด้างัด stun มาสวนตาย นี่ครับ stun ลิงไปครับควิดควิดควิดนี่อ๋อคอยปนหนูให้ ยังไงโอ้โหลิงได้ออกไปได้ครับ แพนด้าเนียนกลางมา มาแพนด้าว่าไงนี่มาซันไปโอ้โหดูตีโคตรแรงไอ้เหี้ยตีแรงมากตีแรงมากแพนด้าโดนหนีครับ เรียบร้อย เอาโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะโอ้โหเจอซูม อ๋อเจอลูมมา ปินโดนขังไปเรียบร้อยเสร็จคาราบิตี้ฮะ เหลือลิงตัวเดียวครับผม แล้วก็ฝั่ง3เนี่ยไม่มีใครตายเลยนะ จังหวะนี้ถือว่าได้อยู่ ไอ้ลิงวับล่างต่อเลยเอาว่ะลิงมันสายหลอยเหรอ ลิงสายป่วน ตอนนี้คารามิตี้ก็มีมงกุฎสายฟ้านะครับนูไฟเบสนะครับแล้วก็ เกนจูโร่นูสโตน ตีโคตรไว เอาป้อมคนเดียวน่าจะชิวๆชิวๆ เฮ้ยลิงตุยกลาง มาวับกรรมการนะครับสตาร์ทไปโอ้โหตะเลิด อุ้ยมีคอนตันเหรอ สกิลไรหมาวะมันตันได้วะ มาครับออกเป็นซาเวทนะครับผม ออกซาเวทจริงด้วยนะครับ แก้ทางหมอกในฮาว โอ้โหลิงแม่งปวดว้าวคูดาวไม่รอดนี่โยกดีนัก พอตายปุ๊บโง่โอ้โหพีเดกู <laughs> ไม่รู้ด่าโง่นี่ด่าล่วงหน้าหรือเปล่า รู้ว่าพีเดจะไปตายอย่างนั้นก็เลยด่าล่วงหน้า <laughs> ไอพีเดก็1-16จริงๆตอนนี้ไม่มีพีเดก็ได้นะโอ้โห25หมาคาราบิตี้นี่กำลังสวยเลย 24 24พูดผิด นะตอนนี้ก็ขาดอีกชิ้นหนึ่งจะฟูนะครับ นี่ใส่เดียวแพนด้าไหวป่ะอุ้ยแพนด้าไม่สู้ว่ะเฮ้ยแพนด้าไม่สู้หมาว่ะ ทำไมไม่สู้วะตัวทองก็มี ยี่เป็นผม กลับไปสวนเลยไหม โอ้โหแต่ว่าหมาเลือด3,600ว่ะ <laughs> หมาไม่มี hard ถ้าไม่ hard อาจจะไหวนะ ไม่ hard อาจจะไหว ยังไงฟิน คาราบิตี้ได้อยู่ครับตอนนี้นะฮะวิ่งหนีอยู่ครับ ยังไงตามทันไหม นี่กลับไปสโมกสวนไม่สู้ไม่สู้แล้วโอ้โหพอมีซาเวทไม่สู้แล้วเหรอ แน่อยากสวนเหมือนกันดูดใหญ่ก็มี โนไฟเบกก็มีครับอ้าวเดินตามคารามิตี้อยู่ ปลดนูโดด เอายังไงสวนเอ้ยแนวโอ้โหพีเดมาช่วย เนี่ยเยี่ยพีเดมีประโยชน์เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ดูมา30กว่านาทีพีเดมึงสร้างคุณประโยชน์เมื่อกี้เนี่ย โดนช่วยคารามิตี้ไปได้เอ้ยตอนนี้ลิงก็มาซัดกันอยู่ โดนว่ะโอ้โหไม่รอดครับ แพนด้าเอาดิแพนด้า รอแม่งเลยทุบเอาว่ะทุบว่ะ ทุบว่ะ หนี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  จริงๆอ่ะมันต้องงัดมาแล้วสตันก่อน เพื่อให้ลดเกาะนะครับมันจะอันติแรงกว่าเดิมแต่ว่ามันเดินมาอันติเลยอาจจะแบบว่างัดแล้วสตันเนี่ยหมาจะพุ่งหนีไปได้นะครับก็เลยอันติเลยดีกว่า ถ้าแบบโมดงัดเนี่ยอาจจะแบบหนีทัน ตอนนี้เอาเป็นดาบ3-4ครับโอ้โหเลือด3,700ถ้าไม่มี hard นี่แพนด้าจะโซโล่ได้ก็ได้นะแต่พอมี hard นี่ถ้า ulti แล้วเอาหมาไม่ลงเนี่ยเจอหมาสวนเนี่ยน่าจะแบบ ตายได้ จุกๆ ตอนนี้ก็สกอร์ 43 นะครับ ต่อ 34 อ่ะ เสียไปได้คนละทาง ไอพีเดนี่พีเดมีต่อก่อมีดูดเลือด มีดาบคู่ แพนด้าเจอพีเดปุ๊บกดตัวทองวิ่งไล่เลยครับ งัดมาแล้วซัน เอาโอ้โหเจอสะท้อน เรียบร้อย มาช่วยไม่ทันครับ ยังไง มาคาราเบตี้ขังโอ้โหขังหมู่ขังหมู่ขังหมู่อ่ะโอ้โหหมายังไม่ตาย หมาเอ้ยหมาพรุ่งนี้ลิงได้ตาม คาเมตี้บอกช่วยไว้ดีเอ้ยกดแยกล่างหมา โอ้ย คาเมตี้ได้อยู่ครับ ถอยไป โดนไหนฮาวะโดนไหนฮาวะ มา เอ้ยคอนตันที่เดียวสวย เหลือคาราตี้ตัวเดียวครับต่อจากนี้เนี่ยผมแนะนำว่าดูคาราดีกว่านะ อีกแค่ไม่กี่นาทีเอง
Dragons, even the bitey ones.
ตอนนี้สกอร์ทั้งคู่เท่ากันนะคนละ23ตัว ตอนนี้คลามีวิงโบแล้ว เนี่ยทำเฮียอะไรต้นเกมไอ้ไฟสีจะด่าเยอะก็ได้ครับ พอโดนบาเคินเงียบ <laughs> ไอ้เฮียแก ไอ้พีเดบอก ปากโคตรแซบ เงียบทำไร พีเดบอก เอาแพนด้าซันเอาเปิดดัตไปครับ คารามิตี้ตีส่วนครับแพนด้าวิ่งหนีก่อน คารามิตี้ไม่มีดูดเลือดด้วยนะ เอาเกมนี้มีฟินด้วยเหรอ ฟินแม่งพอพีเดเลย ฝีมือ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ไปแค่ป้อมนอกครับยังเหลือบาเรกยังขึ้นยากอยู่ยังขึ้นไม่ได้ ป้อมนอกข้างล่างก็ยังอยู่นะครับผม แต่ว่าสกอร์นำแล้ว หมาบอกใกล้แล้วใกล้แพ้เหรอ <laughs> ใกล้อะไรใกล้อะไรวะ ในหาของก็จะฟูแล้วครับ อีกชิ้นเดียวเท่านั้นก็จะฟูแล้วนะ ถ้าเปลี่ยนจากสนับมือเป็นวิงโบในฮาวก็จะ perfect แล้วหรือว่าตัวทองก็ดี แต่ว่าตัวทองก็ไม่ค่อยจำเป็นนะตอนนี้วิงโบน่าจะ โอเคกว่า แต่ก็เฮียมาก็มีซาเวดวะ บางไงขังว่า จ้าเอ อุ้ยเจอในฮาวหมอครับวิ่งหนีถอยมาก่อน นี่พีเดนี่ <laughs> พีเดกูจะได้คิวแล้วเมื่อกี้นี้โอ้โหเปิงในฮาวหนีครับยังไงเจอดึงกลับมาโอ้โหในฮาวกดแยกล่างครับตอนนี้วิ่งหนีอยู่หมาสตันช่วยสวน เรียบร้อยพีเดได้คิวนะครับ ตัวที่ <laughs> 2ไอ้เฮีย40 นาทีได้2ตัวนี่แบบ แครี่ 41 นาที carry ได้ kill 2 ตัวนี่
How dare you say that to me?
น้ำตาซึมไปนะ คือเศร้าเลยนะ แบบจังหวะไม่ได้เหรอจังหวะไม่ได้
This should be quick.
kill อ่ะ เอาวะพีเดเริ่มมีประโยชน์ขึ้นมา นี่เริ่มมีการตีบ้านโดนฟินล่อแล้ว ฟินล่อแล้วโดดสวนโอ้ยไอ้เหี้ย
You have been very naughty
ฟินแยกล่างครับผม
and must be punished!
ฟินก็มีกลิ่นโอ้โห แม่ฟินแม่งกดแยกล่างทันโอ้โหสุดท้ายตาย
We'll fly there.
แรงนี้ก็น่าจะประมาณใดนะ มันก็ตึงๆกันนะ
Nobody insults me and gets away with it.
มันก็พอ มีฝีมือกันบ้างมีกลิ่นกันบ้างครับ โอ้ยโดนวะโดน ยังไงกดตัวทองวิ่งหนีครับลิงคอมโบช่วยครับฟินถอยไปยิงฟรีไม่รอดนะผม มาลิงอุ้ยมีเขียวเหรอโอ้โห ทีเดียวจึ๊กโอ้โหตายอยู่ดีครับ โอ้ถ้าคารามิตี้มีดูดเลือดนะคือแจ๋วเลยครับยืนบวกยาวๆได้เลยสเต็ปหมายอกไก่
We'll fly there.
โคตรกากปากดีพี่เดบอก รังแกหมาพูดมาได้ ไอ้ควาย ต้นเกมลิงอาจจะด่าแบบรังแกหมาอะไรอย่างงี้นะ
Let's go.
มากดดับม่วงครับโอ้โหในฮาวโดดมาซันช่วย
Nobody insults me and gets away with it.
โอ้โหเจอ แพนด้าซันอยู่ดี ยังไงตีสวนแพนด้าตายไปก่อนแล้ว วิ่งหนีครับโอ้โหกลับมาได้สอง
This should be quick.
โอ้โหคารามิตี้แม่งตีเจ็บว่ะ ดูดิตีอย่างไว พี่เดบอกกาก <laughs> ตัวเองตายอยู่แต่บอกกาก
You can't get away from me. I'm a mother.
เอาแพนด้าซื้อ เกิดเป็นครั้งที่ 2นะครับผม
I won't take too long.
แต่คารามิตี้เลือดเหลือแค่700นะระวังนะ สวยครับได้คืนมา2บาร์นะครับผม เหลือบาร์แรกบนอันเดียว แต่ว่าเลือดเหลือแค่ 700นะ 800นะเอา
Oh, my little guys are awake.
ป่ะ
Ready to incinerate someone for mommy?
เอาบ้าน เหรออุ้ยเอาบ้านนะ ผม
How dare you say that to me?
จริงๆแยกล่างก็สวยนะ แต่แม่งออกนูสโตนมาก็กันได้หลายตัวเอาขังไป ขังมู่ขังมู่ขังมู่ มาเก็บลิงไปได้ครับ
Let's go.
เห็นไหมตั้งแต่ผมสลับฉากให้มาดูคารามิตี้เนี่ยคือตั้งแต่ สลับฉากเนี่ยหมามันไม่ค่อยมีบทละนะครับมันไม่ได้คิวแล้วสกอร์หมาไม่เดินแล้วก็เลยสลับฉากดูคารามิตี้บ้าง โอ้โหสามทางครับมาพี่เดพี่เด
Nobody insults me and gets away with it.
พี่เดเอา หน่อยโอ้โห ไอ้เหี้ยฟินยิงแรงจังวะ โอ้โหอย่างว่าฟินแม่งมีจอเกาะพีเดสึกกดเอลเดอร์ครับมันก็บางขึ้นมาอีก และฟินซูมไปจึ๊ก วินวอล์กมา นี่เอามาสกอร์เดินมา ตอนนี้มา24แล้ว มากลับมาพลิกนะครับได้3ทางก่อนนะครับจากต้นเกมเนี่ยเสียเปรียบ ออกเป็นซาเวดไหม กินดำม่วงก่อน1อันนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากนูไฟเบสเป็นซาเวด
Absolutely.
ขายอะไรทิ้งอ่ะ อ๋อเปลี่ยนเป็นบูทวาร์ป จำนวนซื้อเกิดที่เหลือซื้อเกิดเหลือ2ครั้งเลยนะจริงๆน่าจะเก็บซื้อ เกิดไว้ดีกว่ามาเปลี่ยนเป็นซาเวดนะจริงๆ
We'll fly there.
กันพลาดกันพลาดจะได้มี ประกันชีวิต <laughs> 2กรมธรรม์อย่างดี อันนี้พลาดมาคือเรียบร้อยนะ นี่มาเอาของก่อน
This should be quick.
เอาชิบหายช่องเต็มอีกเอาไอสัตว์ตีของทิ้งไอ้เหี้ย ไอ้ห่าเอ้ย
The dragons will devour you!
เฮ้ย <laughs> มีนกว่ะ มีนกบินว่ะ <laughs> คิดไม่ซื่อว่ะไอ้ยามีนกมีก๊อปไหม ว่ะ
I should warn you,
ไอ้ฝั่ง โน้นมันคิดไม่ซื่อ
the one you're currently next to likes to take trophies. Absolutely. How dare you say that to me!
คิดไม่ซื่อคิดไม่ซื่อเฮ้ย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 ฝั่งตรงข้ามคิดไม่ซื่อว่ะ สวย30ตัวสวยๆไป ว่าไงฟิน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  โอ้โห มาโดนนายฮาวว่ะหลังๆมาเอ้ยพี่เดช่วยเพื่อนหน่อยพี่เดพี่เด นี่ เอาตายว่ะตายว่ะตายว่ะโอ้โห คอมเมดี้อิ่มแล้วครับผมเก็บไป4ครับ แล้วคอนนะครับผมโหเสียดายนกเอานกไปทำไมเนี่ย <laughs> นกไปแพ้ก่อน ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ MVP ไม่มีใครได้นะครับไปแล้ว